ฮัลโหล test test หมอคอมจัดให้ สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ก็มาเป็น เจ ดี เอ้ย ดีเจ กันบ้างนะครับ มีเพื่อนๆส่งเพลงมาผ่านช่องทางธรรมชาติหลากหลายนะครับ อยากให้ผมได้ฟัง แต่ผมฟังคนเดียวแล้วก็รู้สึกว่า เอออยากให้เพื่อนๆได้ฟังด้วยผ่านช่องทาง หนึ่งสี่หนึ่งสี่ พลัสทุกๆช่องทางนะครับ ท่านแรกบทเพลงแรกกันเลยดีกว่า มาจากคุณ เอ่อ ลืมชื่อผู้ เอ่อ ลืมชื่อนักร้องนะครับ คุณณัฐสุดา วิสนดิลกพันธ์นะครับ กับบทเพลง ผู้ได้โอกาส ผู้ได้นะเพื่อนๆ บทเพลงนี้นะครับ ผู้แต่งคือคุณ จ้อยธรรมจักรนะครับ ก็ ไปติดตามรับฟังกันเลยครับ
ถึงแม้เกิดมาไม่มีพร้อมเหมือนอย่างใครเขา แต่ฉันเองไม่เคยนึกเศร้าน้อยเนื้อต่ำใจในโชคชะตา เมื่อเกิดมาแล้วต้องดิ้นรนขวนขวายไขว่คว้า ทำตัวเองให้มีคุณค่ามุ่งมั่นฟันฝ่าสู้ชีวิตไป ในยามที่เหงาฉันเอาเสียงเพลงไว้คอยปลอบขวัญ มีสายลมและแสงตะวันคอยเป็นเพื่อนกันดูแลชิดใกล้ มีเพียงความฝันกอดตระกองให้ก้าวเดินไป ตื่นตอนเช้า ยิ้มรับวันใหม่ไม่เคยใส่ใจเชื่อเสียง ระเบิด เพราะตัวฉันคือ บุคคลผู้ได้โอกาสได้มาด้วยความสามารถที่ตั้งจากสมองสองมือ อดทนทำงานเรื่อยไปด้วยใจสัตย์ซื่อ ความดีเท่านั้นที่ถือไว้เป็นเครื่องมือส่องทางศรัทธา ชั่วชีวิตนี้จะทำความดีให้ยิ่งขึ้นไป เพื่อตอบแทนผู้มีน้ำใจที่คอยยื่นให้ด้วยดีเรื่อยมา พิการเพียงกายแต่หัวใจฉันปรารถนา อยากให้สังคมได้รู้ไว้ว่าทุกคนเกิดมามีค่า คือคน เพราะตัวฉันคือบุคคลผู้ได้โอกาสได้มาด้วยความสามารถที่ตั้งจากสมองสองมือ อดทนทำงานเรื่อยไปด้วยใจสัตย์ซื่อ ความดีเท่านั้นที่ถือไว้เป็นเครื่องมือส่องทางศรัทธา ชั่วชีวิตนี้จะทำความดีให้ยิ่งขึ้นไป เพื่อตอบแทนผู้มีน้ำใจที่คอยยื่นให้ด้วยดีเรื่อยมา พิการเพียงกายแต่หัวใจฉันปรารถนา อยากให้สังคมได้รู้ไว้ว่าทุกคนเกิดมา มีค่า คือคน
นี่ก็เป็นผลงานผู้ได้โอกาสนะครับของคุณณัฐสุดาจากช่องณัฐสุดา Channel นะครับผมก็ฝากติดตามผลงานกันด้วย ไปรับฟังผลงานถัดไปนะครับมาจากพี่แตนหรือน้องแตนนะครับหัวใจศิลปินก็เป็นช่อง YouTube Channel เช่นเดียวกันนะครับ ในชื่อบทเพลงว่ารอวันเออ ตัวสะกดคือรอวันฝันเป็นจริงน่าจะเป็นรอวันฝันเป็นจริง เอ่อ ทางคุณแตนบอกว่าเพลงนี้มาจากกีตาร์จากช่องใน YouTube ที่ให้ไปลองซ้อมเล่นได้แต่ว่าเพลงนี้ก็แต่งให้เข้ากับเพลงนี้ซึ่งเป็นผลงานของน้องๆกันเองนะครับผมเชิญติดตามรับฟังได้เลยครับรอวันฝันเป็นจริงจากพี่แตนหัวใจศิลปินกันครับ
กี่ปัญหาที่ผ่านเข้ามาในชีวิตเรา กี่ความเศร้าถาโถมเข้ามาบั่นทอนหัวใจ แต่ชีวิตของเรานั้นก็ยังต้องเดินต่อไป เพื่อพรุ่งนี้วันที่สดใสจะหวนคืนมา เมื่อสิ่งที่ฝัน นั้นไม่เป็นดังใจ เส้นทางอีกยาวไกลยังต้องเดินต่อ จะเหนื่อยจะท้อ จะผิดหวังอีกสักเท่าไร เพื่อครอบครัวสบายต้องสู้อีกครั้ง กี่ปัญหาที่ผ่านเข้ามาก็ผ่านพ้นไป กี่ความเศร้าทำให้ร้องไห้และเสียน้ำตา และชีวิตต่อจากนี้จะดีกว่าที่ผ่านมา จะขอทำความฝันให้เป็นความจริง เมื่อสิ่งที่ฝัน นั้นไม่เป็นดังใจ เส้นทางอีกยาวไกลยังต้องเดินต่อ จะเหนื่อยจะท้อ จะผิดหวังอีกสักเท่าไร เพื่อครอบครัวสบายต้องสู้อีกครั้ง กี่ปัญหาที่ผ่านเข้ามาก็ผ่านพ้นไป กี่ความเศร้าทำให้ร้องไห้และเสียน้ำตา และชีวิตต่อจากนี้จะดีกว่าที่ผ่านมา จะขอทำความฝันให้เป็นความจริง จะไม่ขอรอความฝันให้เป็นความจริง
นี่ก็คือบทเพลงนะครับรอวันฝันเป็นจริงนะครับ โดยช่อง YouTube ชื่อว่าพี่แตนหัวใจศิลปินก็ฝากติดตามทุกๆผลงานกันด้วย พี่แตนหรือคุณแตนนะครับบางคนอาจจะรู้จักในชื่อว่าคุณทิวาอ่าก็ ขอฝากผลงานน้องๆด้วยโดยผลงาน ชิ้นนี้นะครับผม คนที่ Mix and Master ก็ในส่วนของผลงานช่วยตัดต่อให้ก็คือคุณณัฐวัฒน์ศรีฉ่ำนะครับขอบคุณมากๆเลยครับผม อ่ะกับการฝากผลงานดีๆอย่างนี้มา แล้วก็ไปที่ผลงานต่อมานะครับจากช่อง YouTube ลืมไม่ลืมสตูดิโอนะครับ เป็นสุภาพสตรี เป็น นักร้องนะครับชื่อคุณอารีนาพิงค์นะครับ บทเพลงชื่อว่า ทุกเวลา ทำร้องทำนองโดยคุณอารีนาพิงค์ สำหรับในส่วนของการ mix ออกมาเป็นเพลงโดย ไอซ์ลืมไม่ลืมสตูดิโอติดตามผลงานกันเลยครับ
อยากให้เธอได้รู้ ว่าฉันรักเธอมากแค่ไหน อยากบอกให้เธอเข้าใจ และรักษา รักไว้ให้ดี ขอแค่เรายังเข้าใจกัน ยังคิดถึงกัน ขอแค่เรานั้นห่วงใยรักกันเหมือนเดิมถ้าหากว่าฉัน เคยทำผิดพลาดไป จะด้วยเหตุใด ฉันขอโทษเธอจริงๆที่ผ่านมาได้รักได้ดูแล ไม่เคยคิดทอดทิ้ง และจะเป็นแบบนี้ไป ทุกเวลา ตั้งแต่ เราได้พบกัน
ความผูกพัน สองเรายังคงเดิมเสมอ มีอีกสิ่งหนึ่งที่อยากบอกกับเธอ คือจะรักเธอ คนเดียวตลอดไป ขอแค่เรายังเข้าใจกัน ยังคิดถึงกัน ขอแค่เรานั้นห่วงใยรักกันเหมือนเดิม ถ้าหากว่าฉัน เคยทำผิดพลาดไป จะด้วยเหตุใด ฉันขอโทษเธอจริงๆ ที่ผ่านมาได้รักได้ดูแล ไม่เคยคิดทอดทิ้ง และจะเป็นแบบนี้ไป ทุกเวลา ถ้าหากว่าฉัน เคยทำผิดพลาดไป จะด้วยเหตุใด ฉันขอโทษเธอจริงๆ ที่ผ่านมาได้รักได้ดูแล ไม่เคยคิดทอดทิ้ง และจะเป็นแบบนี้ไป ทุกเวลา และจะเป็นแบบนี้ไป ทุกเวลา
ทุกเวลานะครับผลงานเพลงจากคุณอารีนาพิงค์นะครับผม ขอบคุณความสดใสน่ารักกับบทเพลงนี้มากๆเลย อย่าลืมไปติดตามช่องนะครับลืมไม่ลืมสตูดิโอ กับอีกหนึ่งผลงานที่น่าฟังมากๆจริงๆเลยครับไปที่อีกหนึ่งผลงานนะครับ อ่าอันนี้เป็นสุภาพบุรุษกันบ้าง ต้องบอกว่า ผลงานนี้ชื่อว่า คนขี้จุนะครับน่าน่าจะเป็นผลงานเพลงจากทางภาคเหนือนะครับอืม ซึ่งผลงานนี้ คนร้องคือคุณณัฐวิทย์สุวรรณเลิศนะครับคุณเอิร์ธบอกว่านี่เป็นการบ้านจากการไปเรียน แต่งเพลงนะครับผมก็ไปติดตามรับฟังผลงานกันเลยครับกับคนขี้จุกันครับ
ก็ฮักกันมาจากนี้เป็นได้วันนี้น้องมาทิ้งไป พอรอพอนิสัย คนขี้จูนิสัยบาดี บ่ฮู้ที่อยากจะได้ บ่ฮู้ที่อยากจะได้บ่ฮู้ที่อยากจะได้จะได้จะได้ บ่ฮู้ ฮักมันยังบ่ปอฮักมันยังบ่ปอแล้วน้องจะเอาจะได้ น้องจะเอาจะได้ว่ามา โอ้โอ้บ่ต้องเสียเวลาบ่ต้องเสียน้ำตาน้องจะไปกับเขาน้องจะไปกับเขาแล้วไงทำไมต้องสนอายจะเป็นจะได้จึงมันโอ้โอ้ บ่ต้องสนบ่ต้องแค่ก็ฮักกันมาจานเหมือนเป็นได้วันนี้น้องมาทิ้งไป พอรอพอนิสัย คนที่จูนิสัยบาดี บ่ฮู้ที่อยากจะได้ บ่ฮู้ที่อยากจะ ได้บ่ฮู้ที่อยากจะได้จะได้จะได้ โอ้ คำสัญญาที่เคยให้กัน มันก็บ่มีความหมายเพราะวันนี้ตัวอ้ายโดนละ ฝันก็ได้สูญสลายทุกๆคำที่น้องเคยบอกทุกๆคำที่น้องเคยหลอกตัวอ้ายคนนี้มันคงยังจำมันคงยังจำมันได้ตลอดจะไปก็ขอให้ไปมาต้องมาเหลือเยื่อใยเพราะคนที่มันหมดใจจะห้ามจะได้ก็คงบัดได้ต่อจากนี้ก็บ่ต้องได้หันต่อจากนี้ก็บ่ต้องได้เจอละแล้วละเลยบ่ต้องปากันแหมมาจานเหมือนเป็นได้วันนี้น้องมาทิ้งไป พอรอพอนิสัย คนที่จูนิสัยบาดี บ่ฮู้ที่อยากจะได้ บ่ฮู้ที่อยากจะ ได้บ่ฮู้ที่อยากจะได้จะได้จะได้ โอ้ ก็ฮักกันมาจานเหมือนเป็นได้วันนี้น้องมาทิ้งไป พอรอพอนิสัย คนที่จูนิสัยบาดี บ่ฮู้ที่จะได้ บ่ฮู้ที่จะ ได้บ่ฮู้ที่จะได้จะได้จะได้ โอ้ ก็ฮักกันมาจานเหมือนเป็นได้วันนี้น้องมาทิ้งไป
คำสัญญาที่เคยให้กัน มันก็บ่มีความหมาย เพราะวันนี้ตัวอ้ายโดนละ
พอรอพอนิสัย
ฝันก็ได้สูญสลายทุกๆคำที่น้องเคยบอกทุกๆคำที่น้องเคยหลอกตัวอ้ายคนนี้มันคงยังจำมันคงยังจำมันได้ตลอด
คนที่จูนิสัยบาดี บ่ฮู้ที่ จะได้
จะไปก็ขอให้ไป
บ่ฮู้ที่
บ่ต้องมาเหลือเยื่อใย
จะ
เพราะคนที่มันหมดใจจะห้ามจะได้ก็คงบัดได้
ได้ บ่ฮู้ที่
ต่อจากนี้ก็บ่ต้องได้หันต่อจากนี้ก็บ่ต้องได้เจอ
จะได้จะได้จะได้ โอ้
ละแล้วละเลยบ่ต้องปากันแหมเน้อ
คนขี้จุนะครับหรือคนโกหกนิสัยบ่ดีหรือนิสัยไม่ดีผลงานจากคุณเอิร์ธณัฐวิทย์สุวรรณเลิศนะครับจากช่อง YouTube Earth is Soul Voice นะครับผมก็ฝากติดตามผลงานกันด้วยแหมมีทั้งท่อนแรป เป็นเพลงทันสมัยกันเลยทีเดียวนะครับผม กับคนขี้จุนะครับ ทุกๆผลงานมีการส่ง มาให้ผมนะครับ ทางช่องทางโดยส่วนใหญ่ก็จะเป็น Messenger บ้างผมฟังคนเดียวแล้วก็รู้สึกว่าอยากให้เพื่อนๆได้ฟังก็เลย มาจัดเป็นรายการทางหนึ่งสี่หนึ่งสี่ plus นะครับผม ชื่อว่าหมอคอมจัดให้ นี่เป็นในส่วนของ อี พี ที่หนึ่งที่เรามาฝากกัน สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ใครที่อยากที่จะให้ทาง บริการหมอคอมนะหรือดีเจหมอคอมเปิดเพลงให้กับคุณได้ฟัง และคุณมีผลงานที่อาจจะแต่งเองหรือ cover ก็ฝากผลงานกันมาได้นะครับถ้า ทาง ตัวผมเองดีเจหมอคอมเองมีเวลาเราจะมาเปิดเพลงให้ทุกๆคนได้ฟังกันกับผลงานจากเพื่อนๆ ที่ติดต่อผ่านช่องทางหนึ่งสี่หนึ่งสี่ plus ครับทุกๆผลงานอนุญาตให้เราเผยแพร่ผ่านหนึ่งสี่หนึ่งสี่ plus เรียบร้อยแล้วนะครับขอบคุณทั้ง คุณณสุดา จากณสุดา Channel นะครับผม ขอบคุณ คุณทิวาหรือคุณแตนจาก พี่แตนหัวใจศิลปิน ขอบคุณทาง คุณอารีนาพิงค์นะครับจากลืมไม่ลืมสตูดิโอนะครับ ขอบคุณคุณณัฐวิทย์นะครับหรือคุณเอิร์ธจาก ณัฐวิทย์ Is Soul Voice ก็ มี อะไรที่น่าสนใจเมื่อไหร่ ก็มาพบกันได้กับ หมอคอมจัดให้นะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้ว อย่าลืมติดตามทุกๆสิ่งที่ดีจากทาง หนึ่งสี่หนึ่งสี่ Plus ครับ ดีเจหมอคอม สวัสดีครับ